เมื่อวานนี้ ปลัดกระทรวงมหาดไทยสุทธิพงษ์จุลเจริญพร้อมด้วยผบ.ตร.พลเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ประชุมร่วมกับปปส.ด้วยกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ยเอามาประชุมกันตามนโยบายคำข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี เพื่อกำหนดมาตรการที่นำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมภาษายากสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เพื่อกำหนดนโยบายนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมในการแก้ปัญหาในเชิงป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษา ปลัดบอกนะฮะปลัดมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์ เพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่ปล่อยให้สิ่งไม่ดีมาทำให้เกิดความสูญเสียและเกิดความไม่ปกติสุข จากการดำเนินการสำรวจความเดือดร้อนประชาชนในการแก้ปัญหาความยากจนด้วยแพลตฟอร์มไทย QM ของกรมการปกครองจากฐานข้อมูลพบว่า
มีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดตัวเลขสูงถึง 279,094 ครัวเรือน
ฮะ
279,000 กว่าครัวเรือนนะคะ
ใน
31,744 หมู่บ้าน
ประเทศไทยมีประมาณ 70,000 หมู่บ้าน
ค่ะ
ไอ้นี่ที่ยอมบันทึก ไอ้มันไม่บันทึกเนี่ยไม่รู้นะ
ใช่
นี่เกือบครึ่งแล้วนะ
แล้วท่านบอกถ้าเอาจำนวนสมาชิกในครอบครัวมาคูณนะคะจะได้ตัวเลขประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหลักคือเป็นล้านคนนะคะ
กระทรวงมหาดไทยกำหนดเส้นตาย 31 ตุลาคมภายใน 31 ตุลา
เราจะมีข้อมูลผู้เสพผู้ค้ายาเสพติดทั่วประเทศในเบื้องต้นเพื่อจะได้เอามาใช้วางแผนแก้ปัญหาร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงตำรวจทหารปปส.และสาธารณสุขเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันสนธิและกรองข้อมูลอีกชั้นหนึ่งในระดับพื้นที่
เพื่อ ปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกนะฮะว่าผู้ว่ากับนายอำเภอต้องเป็นแม่งานในการค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกตำบลหมู่บ้านฟังนะ ถ้าฟังไม่ชัดผมย้ำอีกที
ผู้ว่าและนายอำเภอต้องเป็นแม่งานในการไปหาค้นหาคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ทั้ง
ผู้ใช้ผู้เสพและผู้ค้า
นี่ฮะ จะมีการดำเนินมาตรการปราบปรามควบคู่กับการค้นหาข้อมูลกระทรวงมหาดไทยจะรวบรวมจากพื้นที่ ท่านผู้ชมครับ และเพื่อเกิดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนก็จะต้องสร้างการรับรู้ของประชาชน และต่อไป จะจับเม็ด2เม็ดต้องแจ้งข้อมูลทั้งหมดเอาไว้
ค่ะ
จับเม็ด2เม็ดต้องแจ้งข้อมูล ปลัดบอกว่ายังไงยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติตอนนี้ ไฟยาเสพติดมันไหม้ประเทศของเราแล้วนี่
ไฟยาเสพติดไหม้ประเทศของเราแล้วท่านปลัดมหาดไทยบอกเราต้องประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างเข้มข้นต้องช่วยกันทำให้ผู้เสพเข้าสู่ระบบบำบัดรักษาบุคลากรภาครัฐทุกสังกัดทุกพื้นที่ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและต้องถูกสุ่มตรวจทุกคน
จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่างมหาดไทยสตช.สาธารณสุขปปส.เพื่อค้นหาปราบปรามรณรงค์ประชาสัมพันธ์ควบคู่ไปด้วยกัน รณรงค์ไม่จำเป็นฮะช่วยกันอยู่แล้ว น้องไบรท์ ค้นหา
ค้นหากับปราบปรามค่ะ
ปราบปราม ใช่ไหมเพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากประเทศไทย
ลูกหลานและพี่น้องประชาชนทุกคนมีความปลอดภัยอย่างยั่งยืน
ผบ.ตร.ว่ายังไง
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านบอกนะคะว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์มอบหมายให้ทางสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยวางมาตรการกวาดล้างผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างจริงจัง
เป็น
ท่านบอกปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติค่ะ
สถิติพบว่าปัจจุบันผู้เสพยามีแนวโน้มเพิ่มและผู้เสพจำนวนมากไม่ได้เข้ารับการบำบัด
ในทางสาธารณสุขในจำนวนเหล่านี้กลุ่มผู้เสพเนี่ยมีคนที่เกิดอาการทางจิตเวชคุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายบุพการีคนใกล้ชิดและพี่น้องประชาชน
นี่ความจริงเราก็นำเสนอมาหลายเดือนแล้วนะ
ใช่ค่ะ
น้องไบรท์
แทบทุกวัน
ผบ.ตร.บอกสั่งการให้ฟังดีๆนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดผู้กำกับโรงพักทั่วประเทศ ให้เข้าไปเยี่ยมชุมชน ให้เกิดความร่วมมือกับประชาชน ผู้กำกับกับผู้บังคับการ ท่านต้องเข้าชุมชนกี่หมื่นบ้านนะทั่วประเทศ 70,000 เองน้องไบรท์
70,000 หมู่บ้านค่ะ
ใช่ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้รับข้อมูลเบาะแสยาเสพติดกับกระทรวงมหาดไทยแล้วฝ่ายปกครองทุกพื้นที่คือจะประสานงานกัน ผู้ว่ากับนายอำเภอจะเป็นแม่ทัพ มีขุนพลคือฝ่ายปกครองตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม. จะร่วมกัน ปราบปรามยาเสพติด แล้วท่านก็บอกจะจับได้กี่ล้านเม็ดถ้ายังไม่เป็นที่พอใจของประชาชนถือว่าไม่ผ่านจริงนะ ท่านว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะต้องยึดเอาความพึงพอใจของประชาชนเป็นหลักค่ะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ต้องค้นหาให้เร็วเพื่อแก้ปัญหาไปด้วยกัน
อนุย่อย3ชุดน้องไบร์ท
ประกอบไปด้วยคณะอนุกรรมการป้องกันอันนี้มหาดไทยจะเป็นหน่วยงานหลักนะคะ
ปราบปราม
อนุกรรมการปราบปรามจะมีสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีศาลและมีอัยการเป็นหน่วยงานหลัก
ฟัง แล้วก็ต่อไปบำบัด
อนุกรรมการบำบัดรักษาจะมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักค่ะ
จะทำงานลักษณะแอเรียบูรณาการ
คือบูรณาการแต่ละหน่วยมีโต๊ะข่าวในพื้นที่เพื่อให้มีข้อมูลในการดำเนินการ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวได้ติดตามดูกันต่อนะว่าจะทำได้ขนาดไหนยังไงตั้งแต่เปิดปฏิบัติการ ขณะที่ตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขผู้ช่วยปลัดคุณหมอศักดาอันพาสใช่ไหม
ค่ะ
ท่านบอก ก็พร้อมให้ความร่วมมือ จะเอาผลการประชุมเมื่อวานไปกำหนดนโยบายไปสู่การปฏิบัติของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดและโรงพยาบาลชุมชน โดยเฉพาะภารกิจบำบัดฟื้นฟู นี่พูดกันตรงๆท่านมีพอไหม ลักษณะที่ทางที่จะเอาเขาดูแลบำบัดเพื่อให้เขาหายขาด
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลเขาต่อเนื่องในน้องใบ เพราะไม่ได้แปลว่าเอานึกว่าหายแล้วกลับไปเดี๋ยวกลับไปเสพใหม่หรือกลับไปมีอาการทางจิตทางประสาทแล้วก็ไปก่อเหตุ นี่คือสิ่งที่แม้กระทั่งคนในครอบครัวซึ่งต้องบอก คนที่เขารักเขาที่สุดแล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
วันนี้ คนไทยที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ลูกหลานติดยาเสพติดกราบ เอาไปบำบัดให้ได้เถอะ ท่านผู้ชม ปืนผบ.ตร.ไปที่เปิดเผยที่เป็นหัวข้อหนึ่งเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับว่านายรัฐมนตรีสั่งยกระดับการควบคุมอาวุธปืนทั้งระบบ ปลัดมหาดไทยผบ.ตร.ประชุมใหญ่อย่างที่ว่า ประเด็นสำคัญพลตำรวจดำรงศักดิ์บอกว่ายังไง
ท่านจะเรียกปืน
จะเรียกคืนอาวุธปืนจากตำรวจ
ใช่ค่ะจะเรียกคืนจากตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองและเจ้าหน้าที่รัฐที่มีปืนทางราชการไว้ในความครอบครองหรือเคยได้รับใบอนุญาตให้มีปืนแต่พบว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวถูกร้องเรียนด้วยอาวุธปืนเรื่องอาวุธปืนหรือเกษียณอายุราชการไปแล้วแล้วก็มีพฤติกรรมเอาปืนไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมเข้าข่ายขาดคุณสมบัติการครอบครองอาวุธปืนดังนั้นจะเรียกคืนทั้งหมดเพื่อตัดตอนไม่ให้เอาปืนที่มีอยู่กับตัวเนี่ยไปก่อเหตุ
ใบอนุญาตมีปืนอ่ะ
ต่อไปถ้าใครจะขอใบอนุญาตมีปืนในความครอบครองต้องมีเอกสารรับรองการตรวจสุขภาพจิตจากแพทย์ค่ะเอามาประกอบการพิจารณาว่าจะออกใบอนุญาตให้หรือไม่แล้วก็จะต้องตรวจติดตามในระยะยาวอย่างต่อเนื่องด้วย วันนี้เดี๋ยวจะประชุมนะคะท่านนายกเรียกประชุมตำรวจมหาดไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับพรุ่งนี้ขออภัย12
พรุ่งนี้
ตุลาค่ะเพื่อจะยกระดับควบคุมป้องกันอาวุธปืนอย่างเป็นระบบ